สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอใบงานที่ 4 เรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าครับ โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อหาคุณลักษณะคุณสมบัติของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบแยกกระตุ้น ในสภาวะไร้โหลดนะครับ 2. เพื่อหาคุณลักษณะคุณสมบัติของเครื่องกำเนิดแบบแยกกระตุ้น ในสภาวะมีโหลดนะครับ 3. เพื่อหาค่าพารามิเตอร์ จากการทดสอบของเครื่องกำเนิดครับ อุปกรณ์ที่ทดลองนะครับ 1. Servo Drive ครับ 2. DC Motor ครับ 3. Variac ครับ 4. Field Rheostat ครับ 5. โวลต์มิเตอร์ครับ 6. แอมมิเตอร์ครับ
ครับแล้วจากใบงานที่ 4 นะครับ มีสมการที่เราต้องใช้นะครับ คือสมการแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับผม โดยสมการจะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับผม โดยสมการนี้นะครับจะประกอบไปด้วย ฟลักซ์นะครับ หรือเส้นแรงแม่เหล็กนะครับผมมีหน่วยเป็นเวเบอร์นะครับผมมีค่า Z นะครับเป็นจำนวนตัวนำทั้งหมดในขดลวดอาร์เมเจอร์นะครับผมมี N นะครับเป็นความเร็วรอบหน่วยเป็นรอบต่อนาทีนะครับผมมี P นะครับเป็นจำนวนขั้วแม่เหล็กนะครับ แล้วก็มี A เป็นจำนวนเดินทางของกระแสในอาร์เมเจอร์นะครับผม โดยจากสมการนี้นะครับจะมีค่าคงที่อยู่ 3 ตัวนะครับ โดยจะมีค่า Z มีค่า P แล้วก็มีค่า A นะครับ เรานำมาเขียนเป็นสมการใหม่ในรูปแบบของ KE นะครับผม จะเท่ากับ KE เท่ากับ Z คูณกับ P ส่วนด้วยหารด้วย 60 คูณกับ A นะครับผม ครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ เส้นแรงแม่เหล็กจะมีค่าผกผันตรงกับกระแสที่มากระตุ้นนะครับผม ในรูปแบบนี้นะครับ เราก็จะเขียนสมการใหม่นะครับ ได้เป็น EA นะครับ เท่ากับ K1 คูณกับIF นะครับ คูณกับ KE นะครับ แล้วก็คูณกับ N นะครับ โดยมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับผม ครับผมต่อไปเราจะมาดูวิธีการต่อใช้งานเบื้องต้นของใบงานที่ 4 กันนะครับผม โดยใบงานนี้นะครับจะมีอุปกรณ์หลักๆอยู่ 3 อุปกรณ์นะครับ ได้แก่ Variac นะครับผม DC Generator นะครับผม แล้วก็มี Servo Drive นะครับผม โดยเราจะต่อไฟ DC ด้วยกระแสพิกัด 0.7 แอมป์นะครับผม มาเข้าที่ DC Generator นะครับ เพื่อสร้างความเหนี่ยวนำทางไฟฟ้านะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราจะต่อจาก DC Generator นะครับ มาเข้าที่ Servo Drive นะครับ เพื่อควบคุมหลักการทำงานต่างๆนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์จริงกันเลยครับ ครับผมต่อไปเราจะมาดูวิธีการต่อใช้งานเบื้องต้นของ lab ที่ 4 กันนะครับผม ครับ อย่างแรกนะครับ เราจะจ่ายไฟ DC ของ power supply นะครับ ให้กับ DC Generator นะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องนี้นะครับไม่มีไฟมาจ่ายนะครับ จะทำให้ไม่เกิดความเหนี่ยวนำทางไฟฟ้านะครับผม ครับ ต่อไปนะครับ เราจะออกจาก 2 จุดสีเขียวของเครื่อง generator นะครับ เข้าที่จุด input ของ servo drive นะครับผม ครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาสามารถมากดปุ่ม power ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาดูที่ set mode นะครับผม หากเราปรับไปที่จุดสีเขียวที่เป็นเขียนว่าท้องนะครับ ให้เรามาปรับการควบคุมที่จุดนี้ครับผม แต่ถ้าเราเลือกที่ปุ่ม 2 นะครับ เป็นspeed control นะครับ ให้เรามาควบคุมของช่องนี้นะครับผม ครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับ ไว้ดูความเร็วไว้ดูรอบนะครับผม ครับ ถ้าเราทำการสมบูรณ์แล้วนะครับ ให้เรากด run ได้เลยครับ
โครงสร้าง DC Motor นะครับ จะประกอบไปด้วยแบริ่ง แกนเพลา พัดลม ฝาครอบ อาร์เมเจอร์ โครง สเตเตอร์ คอมมิวเตเตอร์ ชุดแปลงถ่านนะครับ ในส่วนของสเตเตอร์ จะมีขดลวดฟิล์มนะครับ แล้วก็ขั้วแม่เหล็กครับ ส่วนของโรเตอร์จะประกอบไปด้วยคอมมิวเตเตอร์ แกนอาร์เมเจอร์ ขดลวดอาร์เมเจอร์ เพลาอาร์เมเจอร์ครับ คอมมิวเตเตอร์ทำหน้าที่เป็นสะพานไฟนะครับ และกับทิศทางการไหลของกระแส ใน ขดลวดอาร์เมเจอร์นะครับ เพื่อสร้างขั้วให้เหมาะสม กับการดูดและผลักกับขั้วแม่เหล็กในฝั่งของสเตเตอร์ครับ เพื่อที่จะทำให้ มอเตอร์หมุนนะครับ ในส่วนของ ชุดแปลงถ่านนะครับ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่ทำหน้าที่เป็นสะพานไฟ และจุดต่อระหว่าง terminal กับขดลวด armature นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการปรับเพื่อหาค่า neutral zone นะครับ Neutral zone มีความสำคัญคือ จะเป็นจุด สำคัญในการกลับทางหมุนนะครับ มีผลกับการกลับทางหมุนครับ ข้อดีของ DC motor กับ AC motor นะครับ DC motor จะให้ torque ที่ smooth กว่า AC motor ใน รอบที่ต่ำนะครับ
ขั้นตอนการทดลองนะคะ 1. การทดลองหาลักษณะสมบัติของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบแยกกระตุ้นขณะไม่มีโหลดนะคะ โดยจะมี servo drive นะคะเป็นตัวต้นกำลังเพื่อที่จะขับตัว DC Generator นะคะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบแยกกระตุ้นนะคะ จะไม่สามารถสร้างสนามแม่เหล็กเองได้ เราจึงต้องปล่อยแรงดัน DC ไปที่ขดลวดฟินนะคะ ที่จุด E1 และ E2 และเราก็นำโวลต์มิเตอร์นะคะ มาวัดคร่อมที่ตัว DC Generator ที่จุด A1 และ A2 ค่ะ 1.2 นะคะ ตรวจสอบวงจรการทดลองให้ถูกต้องนะคะ แล้วเราก็เริ่มเดินเครื่องต้นกำลังให้ได้ความเร็วรอบที่พิกัด 2,000 รอบนะคะ โดยเราจะปรับค่ากระแสฟินนะคะ ตั้งแต่ 0 แอมป์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึง 0.7 แอมป์ และบันทึกค่าแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำและค่า torque นะคะ ลงในตาราง ต่อมานะคะ เราก็จะปรับค่ากระแสฟินนะคะ ตั้งแต่ 0.7 แอมป์ลดลงไปเรื่อยๆ จนถึง 0 แอมป์แล้วก็บันทึกค่าแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำลงในตารางค่ะ ตารางต่อมานะคะ เราจะปรับความเร็วรอบของเครื่องต้นกำลังเป็น 1,000 รอบนะคะ โดยเราจะปรับค่ากระแสฟินนะคะ ตั้งแต่ 0 แอมป์ไปจนถึง 0.7 แอมป์แล้วเราบันทึกค่า แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำและค่า torque ลงในตารางค่ะ ต่อมาก็ เราก็จะปรับค่ากระแสฟินนะคะ ตั้งแต่ 0.7 แอมป์ลดลงมาเรื่อยๆ จนถึง 0 แอมป์ แล้วก็บันทึกค่า แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำลงในตารางค่ะ 1.3 นะคะ เราจะลดความเร็วรอบให้เป็น 0 และทำการปรับค่ากระแส โดยเรา fix กระแส 0.7 แอมป์นะคะ แล้วก็ปรับความเร็วรอบตั้งแต่ 0 รอบ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึง 2,000 รอบ และตั้งแต่ 2,000 รอบ ลดลงมาเรื่อยๆ มาจนถึง 0 แล้วก็บันทึกค่าแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำลงในตารางค่ะ ต่อมาเราก็จะ fix กระแสที่ 0.35 แอมป์นะคะ โดยเราจะปรับความเร็วรอบตั้งแต่ 0 รอบไปจนถึง 2,000 รอบ และ 2,000 รอบลดลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึง 0 รอบ แล้วก็บันทึกค่าแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำลงในตารางค่ะ
การทดลองคุณสมบัติของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงขณะจ่ายโหลดนะคะ เราก็ทำการต่อโหลดเข้าที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบ สนามแม่เหล็กแยกกระตุ้นนะคะ แล้วปรับ servo drive ให้คงที่อยู่ที่ 2,000 รอบ และปรับกระแสฟิวส์ให้ได้แรงดันตามที่ขั้วพิกัดก็จะประมาณ 0.7 แอมป์นะคะ จากตารางนะคะ ตารางที่ 1 เราจะ จ่ายกระแสฟิวส์เต็มพิกัดนะคะ โดยกระแสอาร์มิเจอร์พิกัดกระแสที่ DC Gen รับได้ก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 4.8 แอมป์นะคะ เราจะแบ่งเป็นช่วงโดยเริ่มจาก0หรือไม่มีโหลด ต่อไปเราจะเลือกค่าอยู่ที่ประมาณ 1.5 แอมป์ 3 แอมป์ แล้วก็ 4.5 แอมป์นะคะ โดยการปรับกระแส เราจะเริ่มทดลองตั้งแต่ที่มีกระแสสูงลงมาถึงกระแสต่ำนะคะ ตารางนี้นะคะ เราจะ จ่ายกระแสฟิวส์อยู่คงที่อยู่ที่ 0.7 แอมป์นะคะ และทำการบันทึกค่าโดยค่า VT คือค่าแรงดันที่เราวัดคร่อมโหลดไว้ ส่วนค่าแรงบิด เราจะดูได้ที่ Servo Drive ว่าแต่ละช่วงที่เราปรับกระแส Armature เราได้เท่าไหร่ แล้วก็ทำการบันทึกค่าลงตารางค่ะ ตารางถัดมานะคะ เราจะต่อโหลดเข้าที่ขั้วเหมือนเดิม แล้วก็ปรับ Servo Drive ให้คงที่อยู่ที่ 2,000 รอบ แต่เราจะปรับกระแสกระตุ้นลดลงเหลือ 50%จะเหลือกระแสอยู่ที่ 0.35 แอมป์ โดยตารางนี้นะคะ เราจะ fix กระแส I field อยู่ที่ 0.5 แอมป์ แล้วก็กระแส Armature จะเริ่มตั้งแต่ไม่มีโหลดจนถึงกระแสพิกัดที่ DC Gen รับได้คือ 4.8 แอมป์นะคะ ส่วน VT และก็แรงบิดจะทำการบันทึกค่าในแต่ละช่วงเหมือนกับตารางที่ 1 นะคะ ว่าเราปรับกระแส Armature แล้วเราจะได้ แรงดันเท่าไหร่ แล้วก็แรงบิดเท่าไหร่ค่ะ
ครับ การทดสอบหาค่าความต้านทานของอาร์เมเจอร์นะครับ ครับเราจะทำการวัดความต้านทานของอาร์เมเจอร์นะครับ โดยใช้โวลต์มิเตอร์แล้วก็แอมมิเตอร์นะครับ และป้อนไฟกระแสตรง ปรับแรงดันที่ป้อน ให้ได้สูงสุด แต่ไม่เกินกระแสพิกัดนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ปรับกระแสลดลง ตามค่าที่เราต้องการเลยนะครับ ครับจากตาราง กระแสของกลุ่มเราได้แค่ 0 0 แอมป์ 1.5 แอมป์แล้วก็ 3.5 แอมป์กระแส Imax ของกลุ่มเรานะครับ จะใช้ 4.5 แอมป์นะครับ และนำ โอห์มมิเตอร์มาวัดความต้านทานนะครับ แล้วนำไปคำนวณหาแรงดันจากกฎของโอห์มนะครับ ครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนานนะครับ เป็นเครื่องกำเนิดที่สามารถจ่ายไฟฟ้า ขอโทษนะครับ เป็นเครื่องกำเนิดที่สามารถจ่ายกระแส สนามให้ตนเองได้นะครับ โดย ต่อวงจรขนาน คร่อมที่ขดอาร์เมเจอร์นะครับ กระแสอาร์เมเจอร์ ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนาน จ่ายได้ทั้งกระแสสนามและก็กระแสที่โหลดนะครับ ครับจุดเด่นของเครื่องกำเนิด ไฟฟ้ากระแสตรง คือเมื่อเทียบกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแส ตรงแบบกระตุ้นแยก ตัวขนานจะไม่ต้องการแหล่งจ่ายภายนอกครับสำหรับจ่ายภายในขดลวดสนามครับ ขั้นตอนการทดลองนะครับ เริ่มเดินเครื่อง กำเนิด ในความเร็วรอบที่พิกัด 2,000 รอบนะครับ ปรับกระแสกระตุ้นเริ่มต้นในค่าที่ต่ำสุดนะครับ ไปยังค่าพิกัดครับ แล้วก็เมื่อถึงขั้นสูงสุดก็ ลดลงมาค่าที่ต่ำสุดนะครับ โดยเริ่มที่ 0 แล้วก็ 1.5 แอมป์แล้วก็ 3 แอมป์ครับ แล้วก็ถึง 4.5 แอมป์ที่เรากำหนดไว้นะครับ ครับกระแสของ IL แล้วก็ กระแสของ I shunt นะครับ ถ้าอันไหนเพิ่มขึ้นนะครับ อีกอันก็ต้องลดลงเสมอนะครับ และเมื่อรวม IL แล้วก็ I shunt นะครับ จะ มีค่าไม่เกินกระแสพิกัดนะครับ IA นะครับผม ครับ
ครับกลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ